สวัสดีครับ พบกับผมทนาย Opat มีพระคุณเจ้ารูปหนึ่งได้สอบถามมาว่า กรณีที่พระสงฆ์ไทยเราในมาเลเซียได้มรณภาพลง ทรัพย์สมบัติของท่านจะตกเป็นของใคร และวัดมีสิทธิ์ไหม คำตอบครับ ตามกฎหมายมาเลเซีย หากพระรูปนั้นมรณภาพลง โดยที่ไม่ได้ทำพินัยกรรมเอาไว้ ผู้ที่มีสิทธิ์ในทรัพย์สินของท่านก็คือญาติๆ ตามลำดับที่ Akta Pembahagian 1958 ได้กำหนดไว้ นั่นก็หมายความว่าหากพระคุณเจ้ารูปนั้นเคยมีลูก หรือว่ามีภรรยา บุคคลเหล่านั้นก็มีสิทธิ์ หากว่าไม่มีลูก พ่อแม่พี่น้องของท่านจะมีสิทธิ์ในทรัพย์สมบัตินั้น หากพ่อแม่พี่น้องเสียชีวิตแล้ว คนลำดับต่อไปที่มีสิทธิ์ก็คือลูกของพี่น้องของท่าน ดังนั้นทางวัดจะไม่มีสิทธิ์อะไรก็ตามในทรัพย์สินของพระคุณเจ้าที่มรณภาพนะครับ ซึ่งอีกประการหนึ่งเลย โดยทั่วไปวัดไทยในมาเลเซียเราไม่มีตัวตนทางกฎหมายนะครับ คือไม่ได้ register กับทาง ROS และก็ไม่มีกฎหมายรับรอง เมื่อเป็นเช่นนั้น วัดก็ไม่สามารถครอบครองทรัพย์สินได้ และก็สมบัติของวัดส่วนมากจะใส่ชื่อบุคคลกันนะครับ ในเมื่อบุคคลนั้นเสียชีวิต คนที่ได้รับสิทธิ์ก็คือคนที่กฎหมายได้ระบุไว้นะครับ